ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Koppong Chanal อีกแล้วนั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Untitled Boxing Game นะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปสู่การต่อสู้กันเลยนะครับ โอ้จะเอาวันไหนดีล่ะเนี่ย อันนี้เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า สุ่มเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ย bullet อันแรกมาก็ได้อันนี้เลย มาเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เรามาดูกัน จะได้แข่งกับใคร คนนั้นเข้าไหม เข้าไหม ฮัลโหล เข้ามา ไปแข่งกับคนนั้นก็ได้ เอาวันนี้เข้าไปแล้วอ่ะ จะมีใครแข่งกับเราไหมเนี่ย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน ทำไมใครมาเล่นกับเราเลยล่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ quest เหรอ มีอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า มีคนมาแล้ว โอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร ไอตัวเขียวอ่ะ จะเล่นไหม มา ตัวเขียวมาแล้ว ตัวเขียวมาแล้ว ฮัลโหล เรามาดูคนนี้ดีกว่า เขาจะเล่นไหมเนี่ย มาแล้ว เกมนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เอามา โอ้ไม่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  จะดูแล้ว โอ้ มา มา ตายแล้ว เราตายแน่ๆ ดูเหมือนเขาคนนี้จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ดู stamina เขาก็ไม่ดูเลย โอ้ย โอ้ตายละ เขา stamina หมดอีกแล้ว เรียบร้อย ดาวหนึ่งครั้ง มันนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน มา อ้าวเขาออกเลย อ้าวได้ตังค์ฟรีเฉย อ้าวได้สุ่มด้วย อีกตาเครส ได้เยอะจัง คนนี้เขาจะเล่นไหม ไปเข้ากับคนนู้นดีกว่า มาแล้ว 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 โอ้ เอาเขาออก ทำไมอ่ะ มาผมเล่นด้วย มาเลย คนนี้เอาไง อันนี้เขาทำอะไร ทำไมบล็อกเขาหนาจัง มาตั้งการ์ดต่อยไม่โดน อุ้ยโดนเคาน์เตอร์ด้วย เออจะแวบ หลบก่อน เฮ้ย มันคืออะไร โอ้ไม่นะ โอ้ย ตายละ ตายละ โอ้ย ตายแน่เลย ตายแน่เลย เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ต่อยเขาได้ อุ้ย โดนแน่ ตายแล้ว มาต่อยต่อ ต่อต่อย เขาขัด skill เราได้รัวๆเลยทุกคน เฮ้ย เรา down ไหมเนี่ย มาเราเดินหลบก่อน เขาเต้นอีกแล้ว อุ้ยมีเสียงเพลงด้วย บล็อก บล็อกแล้วต่อย ต่อยรัวๆ หลบ หลบออกมา โอ้ย ตายแน่ โอ้ย อะไรเนี่ย ตายแน่เลย เอาต่อยไม่โดน แล้วก็ต่อยเย็บเย็บต่อย <laughs> คนนี้เขาเล่นเก่งนะเนี่ย แวบหลบ หลบเอ้ยอีกเราตายแน่เลย ตาย เอ้ยตาย ไม่ รอรอบต่อไป รอก่อน อย่าเพิ่งรีบ โอเค มาต่อ เมื่อกี้เขาทำอะไร โอเค มา เราต้องบล็อกนี่ โอ้ไม่ เขาต่อยอัดกำแพงเรา แล้วเราเข้าไป โอ้ไม่นะ เคาน์เตอร์ใส่เขานี่ เขาจะ down อีกหนึ่งครั้งไหม เขาจะ down ไหม เราไม่ต้อง down แล้วแหละ โอ้ไม่ โอ้ไม่ เขาบล็อกทัน เสีย ulti แล้ว เขาจะ down ไหม down ไหม down เถอะ อุ้ย กว่าจะได้นะทุกคน คนนี้ยากจัง แต่รอบต่อไปเขาน่าจะ down เราได้นะเนี่ย มา อุ้ย เขาเคาน์เตอร์เรา เราจะ down อีกแล้ว อุ้ย เอาอีกแล้ว เอากดผิด โอ้ไม่ ผมตายแน่ โอ้ไม่ stamina หมด หลบออกมา เออบล็อกแตก ตายแน่ ตายแน่ นิดเดียว จะแพ้เขาไม่ได้ โอ้ ตายแน่แล้ว ตายแน่ๆ ตาย มา แล้วรอบสุดท้ายทุกคน ผมจะชนะเขาได้หรือไม่ เรามาดูกัน ทำไมเล่นกับคนนี้มันนานจังเลย โอ้ย อุตส่าห์หลบดีแล้วนะ ต่อ โอ้ย โอ้ย บล็อกเอก เราว่าผมน่าจะแพ้แน่เลย ไม่ ไม่อย่า โอ้ โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย โดนรัวๆเลย แพ้แน่เลยเรา โอ้ย ตายแล้ว ตายแน่ ตายแน่ บล็อกแตก เขาทำอะไรอีกเนี่ย เรียบร้อย โดนอันติลอง อันติเป็นไงครับเนี่ย มาดูกัน โอ้ อันติทำอะไรเนี่ย ต่อยละลัว ต่อยละลัว ตายไหม อ๋อ ตายด้วย มีเขาบอกว่า nice อ๋อ เขาบอกว่าเราเล่นดีมาก โอเค เขาเหลือรอบสุดท้ายดูเลือดเรากับเลือดเขา เราน่าจะแพ้แน่เลย มาดูกัน แล้วเขาบล็อก บล็อกทำไม อุ้ย บล็อก บล็อกด้วย เอ้า ต่อยไป ต่อยไป ต่อยยาว ต่อยยาวๆ ต่อยอีก แล้วหลบออกมา โอเค ยังได้อยู่ แล้วต่อยอีก โอเค โอ้ไม่ ตายแล้ว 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 อ้าว โดนอัลติเมทด้วย โอ้โห เราตายแน่เลย อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ เออ ตาย นี่ ตายเลย อย่างนั้นก็ได้อยู่ โอเคครับคุณผู้ชม งั้นวันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บหมวด ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ